ทสถิต นิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัท GM Multimedia Group จำกัดมหาชน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ GMG Television Toyota ขับเคลื่อนความสุข การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาว คว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน
ถ้าเกิดเราไม่ได้มานั่งมองตรงนี้ด้วยตาตัวเองเราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันจะสวยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้
พี่แบบอยากไปเที่ยวให้ทั่วอีสานเลย หนูรู้นะว่าพี่อายอ่ะคิดยังไงกับพี่เกด
ไปไปกันดีกว่า เดินเดินทางดีกว่า ค้นค้นหาอะไรใหม่ ออกไปลองพบ ออกไปตามหา ชีวิตยังมีเรื่องราวมากมายให้เราได้เที่ยวไป จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาว
ที่นี่ที่ไหนอะคะ พี่เคยได้ยินเรื่องผีจ้างหนังไหมคะ
คว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย Vios Our Time Friend การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย AIS 4G Advanced
อึ้งเลยดิ
สวยมากพี่เกดเหมือนเห็นในสารคดีอะที่มันเป็นป่าอเมซอนอะ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูสวนน้ำข้างในรับรองอึ้งกว่านี้อีก
มันจะมีสวนน้ำได้ยังไงนี่มันป่ามันเขาเปล่า
ไม่เชื่อถามพี่คนขับเรือดูได้
พี่คะมันมีสวนน้ำจริงๆเหรอคะในเนี้ย
เป็นไงล่ะ ว้าว
โหพี่เกดสวยมาก
เป็นไง เป็นไงที่เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำตกภูถ้ำพระเป็นน้ำตก360องศาลองหลับตาแล้วลองหมุนตัวเหมือนน้ำตกจะอยู่รอบตัวเราเลยเป็นเหมือนเซอร์ราว
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะพี่เกด
เป็นไง เจ๋งป่ะ
โอ้แล้วก็
มองไปตรงไหนก็เห็นแต่น้ำตก ถ้าเกิดเราไม่ได้มานั่งมองตรงนี้ด้วยตาตัวเองอะเราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันจะสวยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้คือยังไงมันก็เก็บไม่หมดอะต้องใช้ตามองเท่านั้นเลย
ใช่แล้ว
จริงพี่เกดเอาจริงๆคือกล้องอะมันมาได้นะแต่ว่าพอเวลาเรามา
กล้องมาได้
ใช่
เที่ยวอะหนูอยากจะบอกเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตาเรา
ถูก
ตาเราเท่านั้นที่เป็น
ต้อง
memory ที่ดีที่สุด
ไม่กี่ก้าวก็ไปลาวแล้ว หากเหยียบถิ่นหนองคายแค่ไม่กี่ก้าวก็ไปลาวแล้ว ไหนจะที่เที่ยวอย่างสะพานมิตรภาพไทยลาว ตลาดท่าเสด็จก็ล้วนแต่ติดกับชายขอบลาวทั้งสิ้น แต่มาถึงทั้งทีก็ต้องซื้อสินค้าอินโดจีนกันสักหน่อย ถ้าเหนื่อยก็แวะชิมไก่กระบอก อัวปลาแกล้มข้าวเหนียว อย่าลืมตบท้ายด้วยสับปะรดกวนรสกะทิของขึ้นชื่อ แล้วค่อยลุยกันต่อยาวๆเด้อ
สวยไหม
โอ้ย สวยสุดยอด
รู้สึกคุ้มไหมที่เรานั่งรถกันมาไกลๆที่เราแบบเดินทางมาถึงหนองคายเพื่อมาดูตรงนี้พี่จะบอกว่าลองดูดีๆนะ
สวยแล้ว
มีเกาะกลางแล้วก็แม่น้ำโขงตรงนี้เป็นมุมเดียวที่เห็นที่เป็นรูปตัววายด้วย
แล้วที่เนี่ยเขาบอกว่าททท.ยกให้เป็นแบบ Dream Destination
ขออีกที
Dream Destination
โอเคมันต้องอย่างนั้น
คือเป็นเส้นทางในฝันเพราะว่าระหว่างทางที่มาก็แบบสวยมากคือแบบว่า
สวยข้างทางเป็นต้นไม้
ใช่
แล้ววันนี้หมอกแบบอยู่นานกว่าปกตินะเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วประมาณ 7:30 หมอกจะหมดแล้วเซลฟี่กันดีกว่าไหม
ยินดี
กับหมอก
ไม่น่าทำไมเขาถึงให้เป็นสถานที่ unseen อะ
เอากล้องถ่าย
สวย
โอ้ย
น้องไม่หัวร้อนสิลูก
เปลี่ยนปีดีกว่า
1 2 3 4 เฮ้เฮ้ดงสายโยสายโย ตื่น
พอก่อนพี่ว่าจะย่อเยอะเกินไป เดี๋ยวหลังเสีย นี่ เห็นไหมว่ามองไกลเหมือนแผงโซลาร์เซลล์
เหมือน
เหมือน
แต่มันคือกระยอที่ทำกระยอแผ่นกระยอ
เดี๋ยวเราไปรู้จักได้ไงว่ามัน
เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะ
กระยอ
แป้งกระยอ
ใช่แป้งกระยอ
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
พ่อหนูถามพี่เขา
งั้นพี่เข้าไปคุยกับพี่เขาดีกว่า
พี่ว่าน่าจะได้เรื่องกว่าอุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่กำลังทำแป้งกระยอกันอยู่ นี่การทำต้องเป็นทีมเวิร์กมากเลยนะครับ3คน คนหนึ่ง ทำแป้งแล้วก็เอามาไว้ตรงนี้
ค่ะ
เราชอบการคิดค้นอุปกรณ์ของแต่ละอย่างมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือจริงๆข้างในมันคือหม้อดินใช่ไหมคะ
เป็นหม้อโลค่ะ
แล้วเราก็มีไฟมีถุงน่ารักอะเหมือนตอนเด็กๆหนูชอบเล่นขายของหนูอยากเล่น
ใช่ประมาณนั้นนะคะ
แป้งกระยอนี่ทำมาจากอะไรอะครับ
ทำมาจากแป้งข้าวเจ้าค่ะ
รู้แล้วที่เวลาเรากินแหนมเนืองที่จะแข็งๆตอนแรกพอไปตากก็จะแข็งๆก่อนแล้วพอเรากินก็จะเอาน้ำใส่เอาน้ำพรมๆถึงจะกินได้พอเราทำตรงนั้นแล้วมาตรงนี้พอมาขั้นตอนนี้แล้วเราต้องเอาไปตากถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ตากนานไหมคะ
ตากแดด
ค่ะ
ถ้าวันไหนไม่มีแดดล่ะ
ไม่แดดก็เรา มันก็เสียเราก็ไม่ทำคือต้องดูสภาพอากาศด้วย
อ๋อคือการจะทำแป้งกระยอวันหนึ่งเราต้องดูอากาศก่อนตื่นเช้ามาต้องดูก่อน
ใช่
เราต้องเช็คพยากรณ์ก่อน
เช็คพยากรณ์
ว่าถ้าเกิดฝนตก เลิกทำวันนั้นจะไม่เริ่มทำเลย
ค่ะใช่
อ๋อแต่ถ้าเกิดวันไหนเริ่มทำไปแล้วแต่ว่าเหมือนจะมีแดดแต่คราวนี้พอเริ่มฝนตกอะไรเงี้ย
ก็หยุดทำ
ต้องทิ้ง
ต้องทิ้งค่ะ
แล้วมันเสียเยอะไหมคะแบบแป้งที่อย่างเงี้ยเรามัน
ไม่ถ้าเป็นแป้งอย่างนี้จะไม่เสียค่ะแต่ถ้าราดเป็นแผ่นอย่างนั้นแล้วจะเสีย
อ๋อคือถ้าเรานี่ผสมไว้แล้วก็ยังเก็บไว้ได้เพื่อที่จะมาทำตอนที่มีแดด
แล้วตากนานไหมครับตากนานไหมเวลาตากแดด
ถ้าแดดดีๆก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
แดดดีครึ่งชั่วโมงก็ยกเก็บเลย
แต่กว่าจะไปตากแดดได้คือต้องนั่งรถไปที่จังหวัดตากก่อนไง
เดี๋ยวไวไกลไปพี่เกมไม่ได้มา
พี่ไม่ไหวแล้วอายไม่ไหวจริงๆอะโทษนะครับพอเราไปตากแดดปั๊บเนี่ยครึ่งชั่วโมงเก็บมาแล้วเราก็จะได้เป็นแผ่นแข็งๆแบบที่เราเคยเห็นตามร้านอาหารหรือว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ยังค่ะก็คือเอามาจากแดดแล้วก็เอาไปเข้าห้องอบอีกทีนึง
อ๋อตากแดดเสร็จแล้วก็ต้องไปเข้าห้องอบก่อน
ค่ะเข้าห้องอบก่อนเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วยกไปเลย
ดีๆระวังเสยหน้าหนู
โทษอาย โทษอาย
สุกแล้วค่ะ
โอ้ยพี่เกดหนูเกือบลงไม่ได้
โทษ
อีบ้าพี่เกดบ้า ไข่มุก เห็ดกระยอ
บอนี่
เห็ดกระยอเห็ดกระยออะไรหรอ
สวยค่ะสวยเริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวไปโดนแดดมันก็น่ามันจะตึงน่าจะตึง
อ้าวงั้น
น่าจะตึงเลย
น่าจะตึง
เนี่ย
อยู่ไปตากแดดเลย
ไม่แผ่นตรงนี้จะตึงแผ่นตึงค่ะมีใครจะไปลองเอาไปตากไหมคะเพราะว่ามัน
แดดมาแล้ว
แดดมาแล้ว
อ๋อเราก็เอาที่เรา
เดี๋ยวพี่จะพาไปค่ะใช่
ไปตากนอก
ค่ะไปเดี๋ยวพี่จะพาไป
ตากด้วย
ไปตาก
มายกช่วยกันเลยค่ะมาเลย
ไป
จากหนองคายก็ต้อง
ไปตาก
ไปตาก ทีละสองแผ่นเลย
ใส่ไปสองแผ่น
นี้ค่ะไป
ไปเดี๋ยวพี่ลองนี่ไปตากไป
ไปตากกัน
ตากมาพอละ เริ่ม
อิตาดากิมัสกิลาดา
โฮบาย
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.